ส่วนคลิปนี้ค่ะ เราก็จะมาเฉดดิ้งหน้าเรียวให้เป๊ะเวอร์กัน ก็ผลิตภัณฑ์ที่เหมียวแนะนำอันนี้ก็คือนี่เลยค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของ maycheer ก็จะเป็นเฉดดิ้งนะคะ มันมีทั้งหมด 2 โทนด้วยกัน ก็ข้างบนนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้เหมียวเอาไว้บางทีเหมียวก็ทาตา บางทีเหมียวก็มาเขียนคิ้ว บางทีเหมียวก็ใช้เฉดหน้า แล้วแต่ค่ะ ใช้ได้สารพัดประโยชน์ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของอีกชั้นหนึ่งค่ะ นี่ก็จะเป็นสีครีม แป้ง เป็นแป้ง จริงๆ แป้งตัวนี้ทาหน้าได้นะ จะเป็นเนื้อแป้งนะคะ ทำให้มันค่อนข้างขาว เป็นแป้งสีขาวไว้ไล้ใต้ตาอะไรประมาณนี้ ให้หน้าดูมีมิติ แล้วก็อีกโทนสีหนึ่งที่เหมียวไม่ได้เอามาก็จะเป็นโทนเป็นแป้งสีขาวข้างล่าง แต่ข้างบนเนี่ยเป็นสีน้ำตาลเหมือนกัน ก็วันนี้เราจะมาลองเฉดดิ้งกัน เฉดแบบมั่วๆเนี่ยแหละ ดูสิมันจะออกมาหน้าเรียวจมูกโด่งจริงหรือเปล่า อันนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเติมคิ้วก่อน คิ้ว นี่คิ้วเข้มเหมือนชมพู่ไอ้ยะ นี่เวลาแบบเขียนมันก็จะเขียนให้มันเลยมานิดนึง เอามือลูบให้มันเป็นจมูกโด่งๆ ข้างนี้ก็มีสัน